สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัว หูฟังตัวนี้นะครับ หูฟังบลูทูธนะครับราคาหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องออกตัวไปก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับหูฟัง BassPro นะครับสีขาวสี limited อันนี้รุ่น limited ผมสั่ง 499 นะทุกคน โอเคจะแกะกล่องเลยมันจะเป็นยังไง ว่าข้างในมีอะไรบ้าง สั่งจาก 7 Home Zen นะครับดูสิ กล่องข้างในมีอะไรบ้าง อันจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวก่อน มาเช็คคุณภาพสินค้ากัน มาดูซิว่าของดีราคาถูกจะเป็นยังไง เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นหูฟังแล้วก็มี power bank ให้ด้วยนะครับ มี wireless 5.0 มี hand free คุยโทรศัพท์ได้เนาะแล้วก็มีตัวบอกปริมาณของแบตเตอรี่นะครับเป็นระบบสัมผัสแล้วก็เป็นที่ชาร์จ power bank ให้เราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้โอเค มาดูในกล่องข้างในกัน แรปได้อะไรบ้างเนี่ย แค่นี้ มาแล้ว น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนอ๋อต้องใส่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จหรือเปล่า อ๋อตรงนี้ที่ชาร์จแบตนะครับ รูชาร์จ แล้วก็ใส่ คือตัวธรรมดา 399 เนี่ยมันจะไม่มีไมโครโฟนในตัวอ่ะแกะมามีไฟขึ้นมาแล้ว ตรง L ไฟฝั่งนี้ ตรงนี้ R น่าจะเป็น R โอเค แสดงปริมาณแบตเตอรี่เห็นไหมครับอันนี้น่าจะมาจากโรงงาน ดูดีไซน์ก็สวยดีนะตรงปกสวยงามตามรูปครับทุกคนเดี๋ยวใช้งานยังไงจะมารีวิวรอบนึงนะครับ เขาบอกว่าก่อนใช้งานเนี่ยเราควรชาร์จแบตอย่างน้อย2ชั่วโมงตอนนี้อันนี้ก็มาจากที่เดียวกันนะครับชวบเวลาเท่าไหร่ บ่าย 2:47 นะครับ นับไปอีก2ชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็น หูฟังไซส์หูฟังที่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันที่อยู่ในนี้น่าจะเป็นไซส์กลางนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะอันนี้ตัวเล็กจากนั้นเราก็จะชาร์จผ่าน โน้ตบุ๊กเรานะแล้วกันนะครับนะเสียบ2ชั่วโมงเนาะ เสียบเข้าไปเลย นะถ้าชาร์จมันก็จะกระพริบอยู่แบบนี้ว่ามันชาร์จนะครับ โอเค2ชั่วโมงมาเจอกันครับ หลังจากที่แบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์แท็บเล็ตเครื่องนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูนะครับ อันนี้ทางซ้าย เข้าหู มันจะมีไฟแบบนี้นะครับ เรามาดู ด้านขวาสิ ก็ พอดีหูอยู่นะครับพอดีผมเป็นคนหูบานด้วย ตรงนี้ มีไฟข้างซ้ายข้างขวา เราไปดูการเชื่อมต่อข้างเปิดบลูทูธตรงนี้นะครับ โอเค
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ยังได้ยินอยู่ ตรงนู้นนะทุกคน อ่ะเริ่มขาดหายแต่ถ้าเราหยุดก็ได้ยินอยู่ เริ่มขาดหายแล้วครับทุกคน แต่ละถ้าเราขยับอีกขยับอีก ขยับอีก เป็นยังไงบ้าง อ่ะเริ่มไม่เสถียรเท่าไหร่ โอ้โหไกลอยู่นะทุกคนตรงนู้นเลย ดูจากห้องอันนี้ที่ผมยืนอยู่จุดนี้ นะครับดูสิ ผมยืนอยู่จุดนี้แต่ว่าห้องอยู่จุดนู้น โอเค ถือว่าไกลนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดีกว่า ถือว่าใช้ได้ครับ ความแข็งแรงนะครับคืออยู่หูดีไหมตอนนี้ก็คือ ส่วนแรกเลยก็คือ แน่นดีนะครับแน่นดีคือจุกยางเขาจะให้มา3รุ่นนะครับอันนี้คือรุ่นที่มากับเขาเลยผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบว่าเวลาผมวิ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก็ทำอย่างนี้ก่อน แน่นดีทุกคนนะครับไม่ได้หลวมเลย ตอนนี้ผมทดสอบวิ่งนะครับวิ่งไปแล้วตัวเจ้านี่มันก็ยังเกาะแน่นอยู่นะครับทุกคน อันนี้วิ่งจริงนะครับแต่ไม่ได้วิ่งเร็ว โทรศัพท์อาจจะสั่นไปเนาะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือหากเราไม่ได้ใช้เขาเป็นระยะหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งตัวเขาก็จะปิดตัวเขาเองเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะกลับมาใช้งานใหม่นะครับ เราก็แค่แตะเขาเบาๆนะครับเขาก็จะมีไฟขึ้นมามันก็จะเชื่อมเหมือนเดิมนะครับทุกคนใช้งานง่ายครับผม ฟังก์ชันลืมพูดไปฟังก์ชันก็คือ กด1ครั้งเนี่ยเวลาสายโทรเข้าก็เวลาสายโทรเข้าเรากดแตะ1ครั้งข้างใดก็ได้มันก็จะรับสายเวลากดวางแล้วก็แตะตัวเนี้ย1ครั้งนะครับมันก็จะวางสายให้เราเองนะครับแล้วก็ กดข้ามเพลงนะครับ แล้วก็กดได้กดหยุดกดเล่น กดหยุดเพลงแล้วก็กดเล่นเพลงนะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ แอปพลิเคชันฟังเพลงอย่างอื่นก็ทำได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มเสียงนะครับ เราก็ดับทริ ไม่ใช่ double click triple click แล้วกัน แตะตรงนี้3ครั้งนะครับ ตึกตึกตึกมันก็จะเพิ่มแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบไป แต่ถ้าอยากลดล่ะ ข้างซ้ายครับ ตึกตึกตึกมันก็จะลด ตึกตึกตึกมันก็จะลดลงไปอีกนะครับ ก็ ผลทดสอบแล้วนะครับ ใช้ได้ผลจริงนะครับ เดี๋ยวความ เสถียรนะครับได้หวังวิ่งพอดีผมที่ผมใช้มา จากที่ประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ย เวลาผมวิ่งเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ เวลา ฟังเพลงผมชอบฟังเพลงแล้วก็วิ่งไปนะครับ ความเสถียรมันไม่ค่อยมีวิ่งไปเนี่ยมันโดนผิวสัมผัสนิดนึงมันก็หยุดมันก็ดับไป แล้วก็มันก็จะไม่เชื่อมนะครับ อันที่พังไปแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้ปิดบลูทูธนะครับ แต่ผมยังใส่หูฟังอยู่เนาะ ก็ผมอยากจะทดสอบเสียงนะครับ ระหว่างเสียงโทรศัพท์กับเสียงบลูทูธนะครับ ที่ผมใส่คือ เมื่อกี้ผมลองทดสอบดูมันเป็นเสียงก้องๆไงไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่เนาะแต่มันเหมือนแบบ มันไม่ใช่เสียงสดเราอะก็แค่นั้นเองนะครับ บางทีความเสถียรของไมค์เนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่เนาะ ก็สมราคาเขาก็499นะครับผม อันนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง399 แต่ว่ามันไม่มีไมค์ในตัวนะครับ ผมเลือกเอารุ่นโปรเพราะว่ามันมีไมค์มันสามารถคุยเสียงโทรศัพท์ได้นะครับ มาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันการใช้งานที่เขา พูดมาเนี่ยก็คือโอเคผ่านเบสแน่นเสียงดีสำหรับผมนะ มุมมองผมก็คือเสียงดีเลย แล้วก็เวลาที่คุยโทรศัพท์ นะครับ คุยโทรศัพท์ก็ถือว่าเสียงดีนะครับ ได้ยินนะครับผม เราจะพูดห่างจากตัวมือถือเราเนี่ยประมาณ 1 ช่วงแขนมันก็ยังได้ยินอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการวิ่งวิ่งไปฟังเพลงไปเสถียรดีครับการเชื่อมต่อเพราะว่าเป็นบลูทูธ 5.0 เขาบอกว่าเวอร์ชัน5.0 นะครับ ที่เขาบอกว่าฟังก์ชันการเปิดปิดเพลงเลื่อนเพลงข้ามเพลง แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้ได้จริงครับทุกคนนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ ก็ความคงทนอีกเรื่องหนึ่งผมยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็มารีวิวนะครับ ก็ ความคงทนคงต้องรอนะครับในโอกาสต่อไปที่จะมารีวิวนะครับ ในส่วนของเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานโดยคร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ ก็499 ผมว่ามัน จะให้ the best ไหมก็ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามองในเรื่องของราคา ก็ราคา สบายกระเป๋า แล้วก็ทุกคนเข้าถึงง่ายนะครับ คือเอาจริงๆนะ ผมเคยใช้ตัวพันกว่า ฟังก์ชันไม่ดีเท่าตัวเนี้ย ไม่ได้แบบไม่เป็นของยี่ห้อนะทุกคน แต่ผมไม่ระบุยี่ห้อนะ เป็นของยี่ห้อนะครับ ที่ผมเคยใช้แต่พังไปแล้วนะครับ การ เชื่อมต่ออะไรมันก็ไม่ได้ ดีอ่ะ วิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ยมันขาดขาดหายหายนะครับ ตัวนั้นเนาะอันนี้คือ พูดถึงประสบการณ์ที่ใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้ที่จะไป discredit ใครเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้ายี่ห้อนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับหากท่านไหนชอบหรือท่านไหนกำลังมองหา แล้วก็คิดว่าคลิปผมเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจช่องผมด้วยนะครับ A&N Channel ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย